การตรวจสอบหน้าจอ การตรวจสอบหน้าจอนะครับอาจารย์สามารถที่จะเช็คนักเรียนได้เลยครับว่านักเรียนนะครับคนไหนทำอะไรบ้างนะครับ โดยการมาติ๊กที่ตรงนี้ครับตรวจสอบ พออาจารย์ติ๊กตรงที่ตรวจสอบมาแล้วนะครับนี่ฮะ จะขึ้นรายชื่อนักเรียนนะครับ แล้วก็จะขึ้นว่าเลือกอุปกรณ์ที่จะขยายนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เลือกนะครับ ถ้าอาจารย์จะเลือกนะครับ ให้อาจารย์ติ๊กตรงรายชื่อนักเรียนนะครับ ว่าจะเลือกคนไหนบ้าง นี่ครับคือตัวอย่างที่ผมเลือกไว้ 4 คนนะครับ เลือกเลข 01 03 06 แล้วก็ 08 ครับ พออาจารย์ติ๊กเลือกนะครับ ก็จะมีสี่เหลี่ยมสีเหลืองนะครับ วงกรอบของนักเรียนจอของนักเรียนคนนั้นไว้นะฮะ พออาจารย์เลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้อาจารย์ติ๊กตรงที่แสดงครับ พอติ๊กตรงแสดงนะครับ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้ครับ หน้าจออาจารย์ก็ของเครื่องควบคุมนะครับ ก็จะ ตรวจสอบหน้าจอของนักเรียน 4 คนนี้ครับว่าทำอะไรบ้าง นะครับ นักเรียน 4 คนนี้อาจจะเป็นหัวโจกของห้องนะครับอาจจะเป็นเด็กดื้ออะไรอย่างเงี้ยฮะ หรือว่าอาจารย์นะครับสามารถที่จะ ล็อกหน้าจอ ทั้ง 4 คนนี้ได้นะครับ ถ้านักเรียน 4 คนนี้ออกนอกลู่นอกทางครับ โดยกดที่ตรงนี้ครับล็อกหน้าจอครับ แล้วเมนูก็จะขึ้นนะฮะขึ้นเช่นตัวอย่างตรงนี้ครับ4 device ก็คือ เราเลือกมา 4 จอครับ จากนั้นครับติ๊กตรงล็อกครับ พอติ๊กตรงล็อกนะครับเครื่องนักเรียนก็จะทำการล็อกครับ ไม่สามารถที่จะทัชได้ติ๊กได้กดได้นะครับ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย นอกจากปิดเปิดเครื่องใหม่ครับ แต่ว่าถ้าปิดเปิดเครื่องใหม่เนี่ยรายชื่อของนักเรียนคนนั้นก็จะหายไปครับ ต่อไปนะครับ เครื่องนักเรียนอาจจะมี จอสุดท้ายที่นักเรียนได้กดค้างไว้อาจจะเป็นการ์ตูนอาจจะเป็นสิ่งที่ นักเรียนเนี่ย ยังจ้องมองแต่จออยู่ นะครับ อาจารย์สามารถที่จะปิดการแสดงผลของนักเรียนได้นะครับ ก็คือทำให้จอดับไปเลยนะครับ โดยการติ๊กที่ตรงนี้ครับ ปิดการแสดงผลครับ เครื่องนักเรียนก็จะล็อกด้วยและปิดการแสดงผลด้วยครับ นี่ครับ การตรวจสอบหน้าจอนะครับ สามารถเลือกสูงสุดได้ 9 จอครับ ถึงนักเรียน 9 คนนั่นเองนะครับ